หันหน้าขึ้นไหม ได้หันหน้าไหนนะ นี่ไง บิดตัวไป
ตั้งลูกท่าไหนล่ะ
เนี่ย หาอะไรค้ำ
เนี่ยขอเขาเนี่ย ให้โชว์ยังไงให้มันตะแคงให้คนเห็นหน่อย ให้มันเห็นท่าไหน
อย่าทำตาหยีเดี๋ยวใครก็ว่าแก
พร้อมจ้า เอาเลย เอ ขอบคุณค่ะ
แต่นี่ก็ดีเขากินน้ำเสร็จเขาได้หย่อนเลย
เออ ต้อง เวลาคนเยอะๆอะ
เห็นนะ
ค่ะพี่คะในส่วนของโครงการ หมึกกินขวด ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
เรามีเจตนาเรื่องของการคัดแยกขยะขวดพลาสติกนะครับซึ่งเป็นมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมเรื่องขยะนะครับทีนี้โครงการตรงนี้นะครับเราทำขึ้นมาเพื่อ ให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยที่มาเที่ยวสามร้อยยอดเนี่ยนะครับได้ตระหนักถึงขยะขวดพลาสติกนะครับว่า มันเป็น มลภาวะที่ดูแล้วไม่สวยงามดูแล้วเป็นขยะนะครับแต่ว่าเราแนวคิดเนี่ยคือเรานำขยะเหล่านี้นะครับ มารวบรวมนะครับแล้วก็ ทำอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์กับชุมชนกลับมานะครับก็เลยคิดโครงการหมึกกินขวดก็เป็น จุดทิ้งขยะนะครับจุดทิ้งขวดนะครับแล้วก็ เวลาเราทิ้งไปจนเยอะจนเต็มเนี่ยนะครับแล้วก็นำขวดตรงนี้นะครับจำหน่ายนะครับโดยทางชมรม CSR เพื่อการท่องเที่ยวตำบลสามร้อยยอดเนี่ยนะครับก็จะนำจำหน่ายแล้วก็นำเงินตรงนี้สะสมไว้นะครับสะสมไว้ แล้ว พอได้จำนวนหนึ่งนะครับเราก็จะนำจัดซื้อ กล้องวงจรปิดนะครับเพื่อ ติดตั้งบนเส้นชายหาดสามยอดนะครับเป็นโครงการนำร่องนะครับก็เราตระหนักถึงความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับเป็นการป้องปรามการเกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์กับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ หากในกรณีที่มีการเกิดเหตุต่างๆแล้วปุ๊บเนี่ยกล้องวงจรปิดจะเป็นจุดสำคัญในการติดตามเหตุต่างๆได้นะครับซึ่งก็จะต่อยอดจากโครงการ เมื่อปี 62 ที่เราได้จัดคอนเสิร์ตเพื่อนำรายได้มาทำกล้องวงจรปิดไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ต่อยอดจากโครงการ คราวที่แล้วนะครับ
นอกจากน้องหมึกกินขวดแล้ว อนาคตจะมีการขยายเป็น ตัวอื่นไหมคะ อย่าง
เป็น
กุ้งหอยปูปลา
ครับในตอนนี้ต่างหากทางชมรมเนี่ยนะครับได้ตั้งไว้2จุดนะฮะก็คือตรงนี้จะเป็นปลาหมึกนะครับเราชื่อหมึกกินขวดนะฮะตรงหาดสามยอดที่เรียกฝั่งบ้านใหม่นะครับตอนนั้นจะเป็นน้องรักทะเลนะฮะก็จะเป็นรูปปลา ลักษณะเหมือนกันครับคือเป็น ที่ทิ้งขวดเหมือนกันนะครับแล้วก็รายได้จากการขายขวดเนี่ยก็มาทำเรื่องเดียวกันคือกล้องวงจรปิดเหมือนกันนะครับแล้วก็ในอนาคตถ้าหากว่า ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับแล้วก็มีชาวบ้านหรือผู้ประกอบการเนี่ยมาร่วมกันทิ้งขวด แล้วเนี่ยนะครับถ้าไปได้ดีเนี่ยเราก็จะมีการขยายต่อนะครับเพื่อให้มันเกิดการรวบรวมขวด แล้วก็เพื่อไปแปรสภาพทำให้เกิดประโยชน์ชุมชนต่อไปครับ